หลังจากเราได้ข้อมูลมาจากการสำรวจแบบฟอร์มนะครับ ให้นำข้อมูลมากรอกใน Excel แล้วก็ทำการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยกับค่า SD นะครับ ค่าเฉลี่ยสูตรของมันก็คือ เท่ากับ AVERAGE นะครับ แล้วก็วงเล็บ แล้วก็เลือกข้อมูลทั้งหมดครับ แล้วกด Enter ครับ ส่วนค่า SD นะครับก็เท่ากับ stdev.s นะครับ แล้วก็เลือกข้อมูลทั้งหมด แล้วกด Enter นะครับ จากนั้นให้เรามาหาค่า C1 นะครับ C1 แล้วก็เท่ากับ norm.dist นะครับ วงเล็บ เลือกช่อง A2 นะครับ แล้วตามด้วยลูกน้ำ แล้วไปกดที่ค่าเฉลี่ยนะครับ และตามด้วย F4 แล้วก็ลูกน้ำนะครับ แล้วก็ไปที่ช่อง SD นะครับ แล้วก็ตามด้วย F4 แล้วกดลูกน้ำแล้วก็กด false นะครับ จากนั้นให้เลือกตรงช่อง C1 ครับ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างนะครับ เพื่อกรอกมันจะกรอกข้อมูลให้เองทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกข้อมูลทั้งหมดทั้งสองช่องนะครับ กดที่สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ กดไปที่แผนภูมิเพิ่มเติม แผนภูมิทั้งหมด แล้วก็แผนภูมิ x y นะครับ เลือกอันที่ 2 หรืออันที่ 3 ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้แผนภูมิมาให้เรากรอกข้อมูลแผนภูมิให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็แผนภูมินี้จะเป็นแผนภูมิข้อมูลการวัดไซส์รองเท้าของนักเรียนทคนะครับ เสร็จแล้วก็เท่านี้ครับ